ว่าแล้วต่อเนื่องเลยดีกว่าเมื่อวานฉันไปมา
ทำไมคะ เออ
นี่ตาแทบบอดแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่อะไรได้ข่าวว่าเธอไปเจอคุณใหม่ดาวิกามา
โอ้ ถูก
เม็ด
คุณผู้ชม
เป็นไงเพชรเขาเป็นไง
แหวนมั่นเพชรเขาละ15 กะรัตนี่เนี่ยโชว์หน้าจอเนี่ยแล้วที่ฉันไปงานอีเวนต์เนี่ยบอกเลยต้องงานดูแต่แหวน
เออ
นะคะบอกเลยนะคะว่าเนี่ยแหละค่ะเป็นออร่าคนมงลง
เดี๋ยวก่อนนะ
พี่เต๋อเขาขอแต่งงานไงเธอ
45ป่ะ
เฮ้ย15 กะรัต
15หรอ
15 กะรัตอ่ะไปดูหน่อยสิคะว่าคนอวดเพชรมันเป็นยังไง
ใหญ่เกินนะเนี่ย
หนูมางานเพชรเนี่ยไม่รู้เนาะ
จับผมที่จับผมจับผมเออจับผมให้เขาเออ ดีแคสอ่ะ
<laughs>
แสบตาจริงๆไม่มันสะท้อนแฟลชจริงๆ
แล้วมันสะท้อนแฟลชมากมันอย่างนี้
อ่ะตรงกลางอายุไปค่ะ
นี่นะคะโชว์ไม่หยุด
มันใหญ่มากเลยนะ
คืออันนี้เป็นสัมภาษณ์แล้วคุยเมาส์มอยกันหลังไมค์ต่อเพราะว่ามันแสบตาจริงๆเนี่ยละค่ะนะคะแล้วอย่างที่บอกไปพิธีกรบนเวทีงานเมื่อวานดีเจนุ้ย
โอ้ ค่ะ เป็นไงบ้าง
ก็ยังแซวจริงๆเป็นงานเกี่ยวผมนะคะแซวแต่แหวนตลอดเลยละค่ะ
คิดว่างานมางานเพชร
นะคะซึ่งสาวใหม่เปิดใจถึงโมเมนต์ที่พี่เต๋อคุกเข่าขอแต่งงานนะคะว่าเป็นการล็อกคิวไว้ก่อนนะจ๊ะเพราะแต่ละคนงานยุ่งมากนะคะโดยตอนแรกใหม่เต๋อตั้งใจจะแต่งนะคะปีนี้แหละนะคะแต่ว่าเลิกเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่ปังเลยขอเช็คดูก่อนค่ะโดยสาวใหม่บอกนะคะว่าจะเป็นการแต่งเข้าบ้านนะคะก็เป็นบ้านหลังใหม่ที่ใหม่เนี่ยเขาสร้างนั่นแหละค่ะคือเขาอยู่กับแม่คนเดียวเนาะเขาก็ทิ้งไม่ได้แล้วพี่เต๋อเขาก็จะพาครอบครัวมาอยู่ด้วยนะ
โอ้โห โอ้โห จ้า อ๋อ อ่า เออเลิศดี
นะคะแต่ว่าเขาบอกว่าพี่เต๋อต้องซื้อพื้นที่ในบ้านเขานะ
ครอบครัวใหญ่ <laughs>
และสิ่งที่ใหม่ประทับใจที่สุดก็ตอนที่พี่เต๋อเนี่ยยกพานพุ่มเนี่ยคุณผู้ชมตามภาพไปกราบแทบเท้าของแม่ใหม่นะคะเพื่อขอใหม่มาใช้ชีวิตคู่นะคะแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าแหวนมั่นวงนี้นะคุณผู้ชมแหวนวงนี้
เออ อันนี้ดีมาก ค่ะ
เป็นน้องใหม่เนี่ยแหละค่ะไปจิ้มเลือกเองเลย
เออ
นะคะแล้วมันมีโมเมนต์ด้วยนะตอนที่พี่เต๋อเซ็นเช็คให้
เลิศ แหมเลิศเลิศ
น้ำตาไหลพราก
เอาใหม่น้ำตาไหลพรากเลย
พี่เต๋อ
อ๋อโถเอ้ย
มันจะเป็นยังไงไปฟังแบบว่าที่เจ้าสาวเขาเมาท์มอยกันหน่อยค่ะ
หนูก็เคยคิดว่าแบบพี่เต๋อจะพาหนูไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็คุกเข่าแบบธรรมชาติหนูแบบหนูรอแบบวันนั้นว่าหนูแบบโอ้ในละครหรือแบบทุกคนที่ทำกันแล้วน้ำตาไหลหนูของหนูมันคือการล็อกคิวให้ตรงกัน แล้วก็พี่จะขอหนูวันไหนอ่ะพี่จะขอหนูวันไหนอ่ะก่อนหน้านั้นก็คือเอาพานพุ่มมาขอคุณแม่ค่ะแต่ว่าเป็น moment ที่ตลกมากแบบมีความสุขมากคือ เราไม่คิดว่าเขาผู้ชายคนหนึ่งก็มากราบเท้าแม่เราขอเราว่าจะเลี้ยงดูและจะดูแลใหม่ให้ดีที่สุดเนี่ยใหม่ก็คิดในใจแล้วอู้เต๋อสวยแล้วสวยแล้วเต๋อสวยแล้วหนูจิ้มเองเลย
ไหนเขาอยากเห็นชัดๆทำไมใกล้ๆเลย
ใหม่ฝั่งนี้ไม่ได้อ่ะ ตอนที่เขามาส่งแหวนให้พี่เต๋อร้องไห้ ต้องโอนเช็คโอนเช็ค
ดูมากนะคะส่วนคลิปหนึ่งนะคะที่สาวโบเมลดาเนี่ยคือเขาเอาแหวนของพี่ใหม่เนี่ยไปให้อเล็กดูไง
เออ เอออยากรู้เนี่ยอยากได้แบบเนี้ย
นะคะจริงๆแล้วก็เป็นการแบบยั่วๆกันเล่นขำๆเนี่ยแหละค่ะแต่
อืม
น้องใหม่ก็บอกนะคะว่าเนี่ยโบอเล็กน่าจะเป็นคู่ต่อไปเนี่ยแหละค่ะที่จะได้แต่งนะคะ
ค่ะ เออ
ก็ยินดีกับน้องใหม่ด้วยนะคะ
จ้า
มาดูกันต่อนะคะเรื่องราวของสาวสวยคนนี้ค่ะพี่อ้อมพิยดานะคะปกติเขา30ยังแจ๋ว
อืม ค่ะ